เขามาเขาถามหนีอยู่ว่า คันบ่ขายบ่ได้นะว่า
นี่มีเนาะ
อืมอันดูหมูแดงไผ่เนี่ยไผ่อ้อยมากินนี่บ่
มัน
หนีเป็นจีนนะว่า
สบายดีอีกรอบพี่น้อง หนีไผ่
จักว่าหนีเขาอยู่หานค้าจักหนียังหนีหานค้าหรือหนีใส่คันบ่ไปใส่มื้อนี้เถอะนะยังเข้าบ่ให้ว่าซั่น
ห้องประกันนะ
เออ มันมีแห้ง
เออ หนีเท่าไรอะนะเฮ้ย
จักดิ ถามอะไร
ตายเฮ้ยเขาสิมาขาลูกเคยโตบ้านนี่ลูกเคยเป็นหนี้
เป็นยังไง
แนวนั้นบ่ เออเออ เขาก็ให้เช่นเนาะ
อืม เสร็จมา
อืม
ผมว่า
อืม
เรื่องไทยแล้วก่อน
อืมเจ้าบ่เคยเฮาสิพี่อ้ายสิถามเจ้าเจ้าบ่เคยเซ็นจักเทื่อบ่
นี่นี่ บ่
เออบ่มีก็บ่กินบ่พี่อ้าย
ไม่ไม่
เออ
เขาบ่เซ็นแม่นบ่
เออๆๆๆ
อันนี้คันบ่ให้เขาเขาถามก็ เขาสิบ่ให้จักเทื่อสิแก้คันบ่ได้หั้นนะ
ว้าย หลาย
ไม่บอก ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เคยเช่นนั้นเคย
อืม
นี่สิ นี่ไม่เคยนี่ไม่เคย เช่นอันนี้ห้องแนวไหนวะ
อืม เขาก็ให้เซ็นเนาะมันแต่ของอันนี้
บ่ดูสมพักคือเพิ่นน่ะสิเบิดกระปุกเลย
ขึ้นมาเนี่ยไม่เงิน
โว้ยอยากเห็นยายแปรกินเด้อเฮ้ย
จ้างเขาใหญ่กัดเอาพริกแตกตบหั้นนะ
อันยังไรไปไหนซื้ออยู่บ่ใส่รถนะ
ยังหาหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบไป
ซื้ออยู่บ่ใส่รถนะ
นี่ สามพัน ยาซองหนึ่ง สองซอง
อืมยาปะทะกับยาลูกเคย บัตรอีชี
บัตรแม่
เกิงเกิง
บัตรแม่สิบ สิบพันบัตร
อืม
เออห่วง
อืม
มันไปผมไม่อยากไป
อืม
เอ้า
อืม
อืมเอาไว้กินมื้อใหม่ผมจะ
โอ้
โอ้
กินประหยัดแน่
อ้าว
แม่น นี่ไม่เปลือง
อีหยังคือใส่เสื้อใหม่เฮ้ยไปหาขี้ซี่
ลืมแกะซะ
มือได้นี่เด้อวะ
ลืมแกะ
แปรลืมมือ
ถ้าอาบน้ำมันใช่เสียใช่เสียป่ะ
อื
อาบแล้ว
มใส่เสื้อใหม่ไปหาขี้ซี่ ลืมแกะว่าซั่นตาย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 
ไปนี่แบบเนี้ยยังไปสองมื้อละจุ๊บ
อืม เออ สิไปอาบน้ำบ่ฮะ
อื่นสิไปหากันอื่น
อะไรอีซี่ว่าเจ้าสิต้มไก่บ่พี่อ้าย
ชี้มันถากินต้มไก่
เฮาว่าสิแกงไก่ต้มไก่ฮะว่ะบ่มีแนวกิน
ต้มเป็ด นั่งกินอิ่ม ต้มเป็ดมันต้มเป็ดน่ะ
ขอส่วนต้มเป็ดแล้วบัดนี้
อืม ตัวใหญ่เนี่ยอิ่ม
ลูกส่วนลูกส่วนต้มไก่พ่อส่วนต้มเป็ดอีสี
นะ ได้ช่วยด้วย จังมันแน่
ดังไฟมา
ฮะ
ไก่บ่มัน
เออ
เป็ดจังมัน
ดังไฟ
เออกระเพาะขึ้นแล้ว
มันไก่
โอ้เนาะเที่ยงหลังนี่ มีแต่กาบขนมยายอยู่
คันเอามาให้กินแล้วก็ได้
บริษัทขนมเนาะ
บ่แม่นว่าได้เป็นเที่ยงที่โชคดี
พี่อ้ายเจ้าหากระสอบ เวลา
แบบอันอายุ
กระสอบหอยไว้พี่อ้ายกระสอบอันนี้เด้เวลากินแล้วก็ถิ่มลงกระสอบขยะนะ
บ่ค่อยเต็มอยู่แต่เป็นเที่ยงที่โชคดีได้กินขนมกระต้มไม่กาบยายอยู่
เดี๋ยวมันเที่ยงหน้าก็จะเป็นไปเบิ่งเนาะ
เฮ้ยเฮาน่ะเป็นนำบ่ได้ยายบ่จังบ่ได้กินดูเฮ้ยเฮายายเป็นหยังเฮ้ยบัดนี้เฮ้ยเฮาก็ได้เนาะ
อยากบ่ได้
ยายมีอันว่า
เออยาย
อยาก
ยาย
ไป
บ่ได้ท่านช่วยนะ
มันเอิด ยายมันเอิดเอาหมูมันบ่
เออสั่นตัวมันจะได้กินดูฮะ
กระทอน นั่นช่วยอยากบ่ได้
<laughs>
แต่นะ
ห้อยแต่ผัวกูกับลูกกูเฮ็ดอันนั้นกูยังปล่อยโลด บัดละกูนี่เก็บว่ะ
ของเต้งน่ะอันยายน่ะมีแต่กาบลูกอีกกอดลงมาแหละหมากัด
อืม เฮากินเถอะหนากินหยังคือกันเฮาก็ยายไว้เป็นหยังวะเฮาบ่ต้องเก็บ มึงรู้มีธงขนมผู้เต็มผู้
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
อืม
ชอบแบบไหน
ธงยาง ธงยางก็เกลื่อนอยู่บ่
ชอบแบบไหน
ซุ่มก็พอซุ่ม ปู้พี่น้องเอ้ย
เรื่องมี
มื้อน่ะแปลนแล้วได้
นี่นะนี่ ไปจับไปจับพวงจับไก่กันนี่นะนี่ ไก่โอ
เอา เอาให้มาใส่เจ้าของอีกแล้วบ่
้ ทำเหนื่อยน้ำไก่น้ำเป็ดเนาะมีสุดโต่งสุดแจ
สิ ไก่มันผักอยู่นะ อิหยังอีแหละ โอ
ต่อยบ่าวลูก้
ย จะแม่นเบิดเวียกคักเนาะหม่ำ ต่อยบ่าวให้ลูกบาดนี่ผู้แม่ก็ได้ อืม ตกลงกันได้แล้วสิต้มเป็ดหรือต้มไก่
สองอย่าง
หัว
มันจะได้กินลาย
เซ็ตแปร
มันบ่ลงดอกเฮ้ยมันกอคักแท้ๆ
เจ้าเข้ามันเลย
โห
แปลว่าบนนี้ความพยายาม
เข้ามันเข้ามันเข้ามัน
พลาดโลดฮะ
เออ เข้ามันเหรอ โอ้เจ้าไพ่เห็นดึงไปทางนั้น ให้ดึงมาตรงพี่
ดึงไปทางไหนเดี๋ยวนี้
พี่
มันครึ่งได้มันครึ่งไปตี
บักหม่ำน่ะเกลือขี้ดินหมุนออกลอกไปอาบน้ำแม่หม่ำ
เราหกแล้ว
คันมื้อน่ะอะไรเขาบ่เอาขนมมาให้กินได้ เอาก็สิบ่ปวดหัวแท้เด้ โอ้ย
เป็นคือนั่งที่ยากกว่า
อืมไปอิหยังเกาะเพิ่นว่าเอานะ เอามายาผีใช่บ่สินั่นน่ะมันยังเต็มถังอยู่พี่เนาะนี่ก็ถังหนึ่ง มันบ่พอใจ คำแล้วพี่น้องเอ้ย เออ กินมันโลดพี่อ้ายเอ้ย อือหือหือ ยา ยังอีแหละ
มาสิแม่มึงเอ้ย
ด่าไผเฮ้ย
ด่าผัว
ป้า
แล้วเราเข้าใจว่าเพิ่นเมียนไว้เพราะสามลำยังบ่เมียนอยู่
ด่าผัวมาสิแม่มึงเอ้ยเป็นอะไร เมียนยังอะน่ะ
เมียนสายยาง
ย้อนนั่นนี่น่าจะอิด
เอาค่าจักไว้อยู่
มาให้กูนะ
เฮ็ดจังกะเฮ็ดมากง่ายหลาย โอ้ แต่เงี่ยงรวยแล้วเฮ้ย
ยาจะ อย่าไปด่ามาสิแม่ตะเงียง
ข้างล่างอะไรเนี่ยเนี่ยกินได้มันถือกันแดดไม่ยังพอ
คันเก็บไว้มันก็สิไปหยังมันก็กุ้มเฮงอันนี้บ่เก็บ บอกอยู่แต่เช้าสามเถื่อเออเออ
ตะกี้ยังแพงกันอยู่เอาขนมให้กันกินอยู่บัดมาด่านะพี่น้อง
คิดแต่มันนั่น มันง่ายคือมันบ่ง่ายหาหยังกะ เฮ็ดมาได้ซ้ำนี่เราก็ยังบ่อยากเฮ็ดอันเก็บไว้
เปิดที่ได้จักไปซ้ายเดี๋ยวเขาหงายนะยายแปะ
เพิ่นให้กู้เวลาสิอันนั้นแล้วก็ เอาไปใส่พี่น้องเอ้ยอันเดสายยางที่ดูดขึ้นไปใส่ข้าวโพดนะ
ขายก็บอกไปปลูกมังม่วงอยู่พุ่นไปปลูกมังสลีอยู่พุ่นจ้างก็บ่ได้เอาแม่นี่เขาลงโลดนี่เพิ่นปลูกปลูกหลายนี่แต่ขายกินแต่ละมื้อนี่คิดเห็นเงินก้อน เลย
นั่นก็มีที่อยากได้
สิมาบ่เป็นตาอยากแท้ลูกชิ้นก็มีแต่ข้าว
ตัดตายบ่พื้นน่ะสิเก็บต้องมาตากแต่ตากไม้นะก่อนโมมี
ยาเจ้า ดูเดือด
พ่อสามเถื่อแล้วแต่เช้าถูก
ขายอัน ขายมักสลีอันเพิ่นปลูกอยู่นี่น่ะกับขายอันอันน่ะกับอันไปเฮ็ดกับเตงน่ะ กับอยู่พุ่นน่ะได้เงินก้อนได้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่พี่นี่ขายแต่ละมื้อก็กินเบิดแต่ละมื้อ
มันบ่เป็นก้อน
เออบ่เป็นก้อนเสือตั้งโลดนี่ขายมื้อนี้ก็เบิดมื้อนี้ขายมื้ออื่นก็เบิดมื้ออื่น
ตามนั่นละ
เออตามนั่นแหละแต่หาเอาซื้อมักสลีอย่างน้อยมื้อหนึ่งเขาซื้ออยู่บ่ประมาณสองร้อย สามร้อยเห็นบ่
อืม
ก็กินเบิดคือเก่าซื้อมื้อซื้อเว้นไปหั่นแหละ บัดไปเฮ็ดอยู่พุ่นบัดเนาะ บัดเงินเต็งบัดถือเนาะถือเมียนเฮ้ยขาแบ่งให้มันเป็นก้อนเธอก็ได้เป็นชิ้นเป็นอัน
อืม อืม
เธอก็ได้ซื้อจอกซื้อจักจักสตอกสติ้งหมดนั่นแหละ
ได้ทั้งจักสติงบ่
โอ้ยได้ทั้งเงินใส่สวยๆ
อ้าวพ่อหลุดนะ
เออเออ
อืม
แล่นเฮ็ดแนวใหม่
เอา เอายังบ่แล้วอยู่
มันสิแล้วบ่ของเออเออ
อืม
ยาบ่แม่นด่าเฮามื้ออื่นเช้าพอนี่ฮะ ตูเพิ่งแล้วมื้อแลงนี่เฮ้ย
ตามกับปั้นกูได้จังหน่อยเฮ้ย
บอกอยู่
เอาแล้วเอาแล้วด่า
จังหน่อยมันแล้วก่อนเฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดมันแล้วมันจบก่อน
เราเฮ็ดแล้วหั่นเอาแล้วไปหาอาบน้ำพู เราเฮ็ดแล้วหั่น
อ้าวใส่กระหมูเต้ผัดบ่เนี่ย
จังได๋ก็ให้ด่าเขาหลาย
สิหายนะน่ะ ไปเฮ้ยจงกินอ่ะ
ย่านบ่ได้ตัดบ่อันพื้นน่ะ
เอาเอาพี่น้องเอ้ย
ตัดแม่นไปหอดเดือนหก กูไปยังตัดปุ๋ยไผ่ลงน่ะ
เอาเอา เอาแล้วเอาแล้วเราเฮ็ดแล้วเฮ้ยบ่ต้องด่าหลาย ยาเจ้าใหญ่ยายไปได้ศูนย์ผู้ผู้เราก็จมพอเราเด้อเฮ้ย ผู้ผู้ผู้มาเบิ่ง เราก็จมพอเราเด้อ
ไปเอาโอ้
อะไรกับแจ้รถกูได้วะบ่ได้ถอดบ่
โอ้ยก็บอกสามเถื่อแล้วเช้านี่
อืม
เก็บสายยางนะเขาคอยสิไปก่อน
อืม เอาพี่น้องเวลาสิดูดก็เอามาใส่ใหม่ เวลาดูดแล้วให้เก็บเพิ่นว่าพี่น้องเก็บเกาะไว้ห่มไม้เพิ่นว่า เป็นไดพะยะเงียง
ก็ไว้แต่เช้าพู้นแล้ว
ก็ปวดแขนเด้หิวน้ำฮดบงโมงบ่ได้ละปวดจนสิว่าแขนสิหัก
ใช่เด้
ย่างมาละแม่เฮ้ย
เอางี้บ่แม่
เออ
บ่
ตับหัวผัวแหละเออ
สิสิแล่น
ก็เอางี้บ่
เว้ามาสิเอาโฮมาโอมาซับหัวผัว
โอ้ชิปเถื่อบ่หูจะหายนี่ก็เอางี้บ่
ลงเหี่ยงหรือลงแปรบาดนี้
ลุงแปร
ลงแดงหรือลงดำ
บัดเงี่ยงเฮ็ดผัดขาซี่ปะง่างนะฮะเฮ้อเพิ่นสิแล่นนะโอมาซับหัวค่ะบัดเขาเฮ็ดอะขาซี่นะฮะเป็นกรรมการแล้วเนาะสีบ่ได้ซอยเนาะสีเอ้ย
เอาไปซอยไปแล้ว
เออ
อีพ่อเอ็นอีพ่อขึ้นแล้วก็หยุดแล้ว
<laughs> เออนะเราเงียบซื่อๆ
เอาไปเลยคือกันไหนยังขึ้นหนา
โอ้ยน้องห้ามบ่ได้คือแม่แล้วบ่สิยาย
ไปแล้วไปแล้วยังไปแล้วยังเอามันไม่จะอยู่ได้
อืม
ปานนั้นยังไม่จะพังเขานะ
อืม
เอาปานนี้นะ
อืม ตามนั่นแหละมึง เอาขึ้นกว่าหันอีกเลย <laughs>
ปานนั้นยังไม่จะเอา
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อละ เป็นจั่งใดตะเงี่ยงเจิงบ่หูหลูบ